สวัสดีครับ พาเพื่อนๆมาดูนาครับเพื่อนๆแพนดูรอบๆก่อนนะ สวยงามนะครับ ตรงนี้เป็นฝายนะครับ ฝายน้ำล้นของนาฝั่งนู้นนะครับ ชื่อว่าทุ่งตาสุกนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมากัน แข็งแรงไหมเนี่ย แข็งแรงอยู่นะครับ แรงมากครับ นี่ครับเป้าหมายของเราที่เราจะมาดูครับเพื่อนๆ มาดูการจัดการแปลงเกษตรครับ ปกติบริเวณนี้น้ำจะท่วมนะครับ เพื่อนๆนะ แล้วก็นี่ฮะ ยกคันนาให้สูงขึ้น ใหญ่ขึ้นคันนากว้างนะครับ ทีนี้ปัญหาของการจัดการแปลงเกษตรรูปแบบนี้เพื่อนๆ จะเห็นไหมนะครับ ระดับน้ำปริมๆกับต้นพืชที่ปลูกแล้วครับ มีโอกาสท่วมสูงมากนะครับ แสดงว่าความสูงของการปรับพื้นที่ในหน้าแล้งมันก็สูงจริงอยู่ครับผม แต่พอถึงหน้าน้ำเข้ามาจริงๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับ จะท่วมแล้วบริเวณนี้สมัยก่อนนี่จะเป็นป่าหมดเลยครับ เราเนี่ยเคยมาขุดมันนะครับ ภาษาลาวเขาเอิ่นมันแซงนะครับ ภาษาไทยนางรองเรียกมันนกนะครับ เพื่อนๆเนาะ หัวอร่อยนะครับ เป็นเครืออยู่ใต้พุ่มไม้เนาะเพื่อนๆเนาะ บริเวณนี้ก็จะเป็นป่าหมดเลยครับ อันนี้ก็พัฒนาเป็นพื้นที่เกษตรกรรมหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ เดินมาดูแปลงเกษตรแปลงนี้ของพี่ชายนะครับ มะพร้าวน้ำจะท่วมแล้วจ้า ท่านลงมะพร้าวไว้เยอะมาก มาเรามาเดินดูกัน ผักกระจูดตัวนี้ ที่เป็นปัญหาในอนาคต ต้องเอามะพร้าวมาปลูกตามคันนี้เนาะ จะสูงขึ้นมาหน่อยนี่อ้อย อ้อยคั้นน้ำ รู้สึกว่าจะท่วมแล้ว นั่นมันห้านาที ขุดไปถึงทางนู้นก็ปลูกกล้วยด้วย โอ้ นี่เป็นต้นมัน เขาจะพอสิอึดบ่นี่ งามได้ แปดหนึ่ง นี่ตรงนี้นี่ เพื่อนๆเห็นไหม มะพร้าวบริเวณนี้ท่วมเรียบร้อยแล้วครับ ทางนู้นก็ท่วมแล้วน้ำขังเลย นี่คือธรรมชาติเวลาน้ำมานะครับเพื่อนๆจริงๆจะสูงกว่านี้นะครับ สูงกว่านี้นี่ลดแล้วเห็นไหมเพื่อนๆร่องรอยน้ำลดลงไปนะครับ อ่า นี่นะครับการจัดการแปลงเกษตรเนาะ มันสำปะหลังด้านนู้นก็ตายแล้ว มาไปดูกันต่อครับ โอ้ เดินทะลุไป นาทุ่งตาสุกได้เลย เขตเกาะเก่า เกาะโซนนั้นเกาะบุ๋มมากเลย อันนี้เหลือแค่นี้หรอ เพื่อน ร่องรอยน้ำลดครับ นี่ยังท่วมอยู่เลยเห็นไหม เรามาแค่นี้แหละไม่ไปต่อละ นี่นะครับ
ฝั่งโน้นด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ หมด
โอ้กว้างนะนั่นนี่เนาะ
ยาวอ้อมไปนู่น อ้อมไปนู่นแหละเวิ้งนี่ของแกทั้งหมดเลย
ในโคกหนองนาเลย
ใช่ ทำโคกหนองนาแต่ว่า ระดับความสูงยังไม่พอนะครับ อาจจะต้องทำเพิ่มในหน้าแล้งหน้า
จะสวยนะแผนสวย
สวยสวยสวยจากนี้สวยมาก หรือไม่ก็ เลือกพืชที่เหมาะกับ น้ำอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนาะก็จะมีหลายอย่างเนาะเช่นยางนานะครับตะเคียน ไผ่อย่างเงี้ยครับ เราก็จะชอบ น้ำหน่อย ไผ่บางชนิดเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับให้ผลผลิตสูงได้เหมือนกัน เพื่อนๆถ้าเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆจะปลูกพืชอะไรนะครับสามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เนาะเป็นการจัดการพื้นที่ที่มีความชื้นสูงในหน้าฝนนะครับ ในหน้าแล้งก็จะมีน้ำอยู่บ้างนะสามารถจัดการพื้นที่ได้ หรือเพื่อนๆจะปลูกพืชระยะสั้นนะครับได้เลยครับผม นี่นะครับอ่ะ พาเพื่อนๆมาดูการจัดการแปลงนะครับเกษตรโคกหนองนาเนาะ ครับวันนี้แปลงสวยงามนะครับผมพืชปลูกอยู่ก็สวยงามนะครับ และก็มีจุดที่ต้องปรับปรุงเล็กๆน้อยๆเนาะเนี่ยคือการทำเกษตรนะครับก็ค่อยๆแก้ปัญหากันไปนะครับโดยพื้นฐานโครงสร้างเดิมสวยงามแล้วก็โครงสร้างส่วนใหญ่ก็จะดีหมดแล้วนะครับผมก็ปรับปรุงบางส่วนไป วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ